นวมเบรกนวมคลัทช์ เทคนิคการใส่นวมเบรกนวมคลัทช์ ง่ายๆ แช่น้ำก่อน แช่ไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีให้มันนิ่ม แล้วมันยืดหยุ่นได้ไม่อย่างนั้นแข็ง มันจะขาดง่ายนะเดี๋ยวก็ค่อยมาเปลี่ยนกัน เทคนิคการใส่นวมเบรกนวมคลัทช์นะอันนี้คือนวมเบรกนวมคลัทช์เพื่อ เนี่ยตรงนี้ ให้ประโยชน์คือมันไม่ร้อนไงเวลาจอดตากแดดมันไม่ร้อนแล้วมันก็กระชับมือ กระชับมือเวลาไม่ใส่ถุงมือก็กระชับอยู่ไม่ลื่น ขั้นแรกแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเนี่ยเพื่อให้ อ่าไอฟองน้ำแห้งๆเนี่ยมันยืดหยุ่นได้
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้กี่นาที
มา ทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีให้มันถ้ามันแห้งเนี่ยมันจะฉีกได้ง่าย
ก้มไม่ได้แล้ว
ก็เท่านี้แหละ อันนี้แช่ไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีละประมาณนี้ บางคนบอกว่าใส่ยังไง เนี่ยดูดิมาดูการใส่เนี่ย ใส่ว่าเฮ้ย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 ใส่ยังไงบางทีรูดไป รูดไปก็ขาด ใช้น้ำมันเครื่องใส่ไม่ใช่ น้ำมันเครื่องมันอยู่ตลอดนะ เอาซันไลต์หรือว่าสบู่พอ นี่สบู่ล้างมือพอแล้ว ทำยังไง นี่ นวดไม่ขึ้นอีกอ่านี่ นี่ล้างมันหน่อยนี่
เดี๋ยวสิ
นี่ รูตรงหัวมันแบบนี้ นี่มันจะลื่นๆ นี่ในนี้ด้วยนี่ใส่ใส่ในนี้อย่างนี้นี่นี่นี่ใส่ในนี้ในรูเลยนี่ ใส่รูใส่ปุ๊บมันก็จะลื่นๆ ปึ๊บหัวนี่ใส่เข้าไป ใส่ปั๊บ
บังหมดเลยมือ
อ่านี่นี่ดูบางทีเราลื่นลื่นมากเกินไป แก้ปัญหาโดยการเอาผ้าจับผ้าไม่มีการลื่นอยู่แล้วจับปุ๊บดูดปั๊บ ไงน้ำขาวไหลตรงปลายด้วย สุดยอด นี่คือเทคนิคการใส่นวมแฮนด์
อ๋อพอรูดปื้ดน้ำไหลออกมาสุดยอดสบายเลย
สบายเลยอย่างเงี้ยสบายเลยเช็ดซะหน่อยให้มันสะอาด นี่เห็นไหม นี่คือเทคนิคง่ายๆ อ่ะใส่ให้ดูอีกข้างหนึ่ง
หนังดำ
แค่นี้ บางคนบอกใส่น้ำมันเครื่อง <laughs> บ้าบอน้ำมันเครื่องมันก็เลอะไปตลอดกาลแต่สบู่เดี๋ยวมันก็หาย สบู่ นี่ สบู่หรือสไลด์ก็ได้ นี่เห็นไหมเอาสบู่เนี่ยทำให้มันลื่นๆลื่นลื่นไว้ก่อน สะอาดด้วยสบู่นี่ในรูนี้ใส่สบู่เรียบร้อย
ใส่สบู่หรือใส่ซันไลต์
สบู่ สบู่ก็ได้สไลด์ก็ได้แต่ที่เห็นคุยกันในโซเชียลเนี่ย
ล้างมือ อืม
น้ำมันเครื่อง น้ำน้ำมันโซเนกอันนี้อันนี้เพี้ยน อันนี้คือมันจะทำให้มีผลกับความสกปรกแล้วก็มันลื่นจริงแต่มันจะอยู่ไปตลอดนะ พวกนี้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวโดนน้ำโดนฝนสักสองสามครั้งก็หาย เดี๋ยวเวลามันแห้งมันก็สะอาดในตัวมันอยู่แล้ว ทีนี้ทำไง ใส่
เดี๋ยวสิ
นี่หัว
ไม่ใส่
ใส่ให้ได้ ประเด็นคือต้องใส่หัวให้ได้ก่อน เห็นไหมใส่ยากอันนี้ใส่ยาก พอใส่หัวได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็อุ้ยเนี่ยเห็นไหมใส่หัวได้แล้ว เราก็ลื่นอ่ะ มือเราลื่นอ่ะ ลื่นอ่ะ ผ้าผ้าไม่มีวันลื่น
ต้องผ้าดำๆด้วยนะผ้าขาวๆห้าม
นี่ จบ
จบไป
เพราะเคยเหมือนกัน พังขาดมาสองอันเพราะพยายามใส่ให้มันลื่นเนี่ยใส่ลื่นลื่นลื่นเนี่ย ใส่ปุ๊บดันไปเนี่ย มือเราก็ลื่นเอาเล็บจิกขาด
แต่อันนี้นะแต่อันนี้น้ำมันไม่ออกอะ
ผ้า ผ้ามันมีความสะอาดน้ำมันเริ่มออกแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำออกตรงปลาย แล้วก็เช็ดให้มันสะอาดแค่นี้จบเนี่ย จบ โอเค เยี่ยม ไปละ